การแสดงฉลากที่มีพื้นที่น้อยกว่า 3 ตารางนิ้ว และฉลากแผงแสดงตัวอย่างฉลากแผง คำแนะนำและตัวอย่างที่ 4 คำแนะนำขนาดบรรจุเล็กที่มีฉลากพื้นที่น้อยกว่า 3 ตารางนิ้วและแผง จะต้องมีข้อมูลผลิตภัณฑ์สมุนไพรให้แก่ผู้บริโภคครบถ้วนดังนี้ 1. มีเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ของแต่ละขนาดบรรจุเล็กหรือแต่ละแผงที่มีข้อความครบตามประกาศกำหนด ตัวอย่างเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ 2. มีขนาดบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดใหญ่เพื่อบรรจุขนาดบรรจุเล็กโดยขนาดบรรจุใหญ่นี้ต้องมีฉลากและหรือฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ที่มีข้อความครบถ้วนตามที่กฎหมายกำหนดตัวอย่างที่ 1 หรือ 3 แล้วแต่กรณี การแสดงเลขที่อนุญาตผลิตภัณฑ์ให้ระบุข้อความตามประเภทของการอนุญาตและเลขที่ดังนี้ กรณีคำขอขึ้นทะเบียนระบุคำว่าเลขทะเบียนที่ คำขอแจ้งรายละเอียดระบุคำว่าเลขแจ้งรายละเอียดที่ คำขอจดแจ้งระบุคำว่าเลขจดแจ้งที่ ต้องแสดงรายการเป็นภาษาไทยมีขนาดตัวอักษรที่อ่านได้ชัดเจน ทั้งนี้อาจแสดงรายการเป็นภาษาต่างประเทศได้แต่ต้องมีความหมายเหมือนกับภาษาไทย เช่นคำว่าวันที่ผลิต หากผู้ยื่นคำขอประสงค์จะแสดงภาษาอังกฤษด้วยก็สามารถเพิ่มคำว่า mfg.date ซึ่งเป็นคำที่มีความหมายเหมือนกับคำว่าวันที่ผลิต เป็นต้น